สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวหลงเสน่ห์วันนี้เรามาแยกกอจันดำด่างชมพูกอนี้กันค่ะ กอนี้ฟุกก็เลี้ยงมาได้หลายเดือนแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจน้องเท่าไหร่นะ เพราะว่างานยุ่งเนาะอย่างที่แจ้งไว้ในหลายๆคลิปแล้ว ช่วงนี้ก็พอจะมีเวลาสักหน่อยนึงนะคะ ก็ว่าจะมาแยกน้องออกจากกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องก็คือ แน่นไปหมดเลยนะคะ ดูใบหงใบเหี่ยวก็ไม่ได้ดึงออกเลยนะคะทุกคน มาเรามา แยกจันดำต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้เขาแบบ ติดมินมินด้วยนะ คือ จันดำ ฟุกอะรับมาแค่ต้นเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นออกลูกออกหลานกันมานะคะ เดี๋ยวขอจัดกล้องสักนิดนะคะ แล้วก็เริ่มรื้อกันเลยนะคะ ดูรากเขาสิ นี่ฟุกตัดรากเขาทิ้งไปเยอะมากแล้วนะคะเนี่ย มาค่ะเลยเลย จันดำคือ โตเร็วมากจริงๆนะ ฟุกเห็นรากเขาสวยๆเนาะ ก็เลยพยายามจะแบบ สางรากเขาออกมานะคะ แล้วก็จะดึงกอเขาออกมาเลย โอเค ออกมาแล้วนะคะ ก็จะ รื้อรากนะคะ ทุกคนดู <laughs> หินภูเขาไฟ ที่ฟุกลองก้น น้องก็คือชอบนะเนี่ย รากดีมากทุกคน วัสดุปลูกฟุกคือไม่ได้เยอะเลยนะ แค่นิดเดียวนะคะ ฟุกก็แกะหินภูเขาไฟออกมาก่อนนะคะ พวกนี้ reuse ได้นะ ถ้าเกิดแบบ มันยัง ไม่ดีอ่ะ อ่า โอ้โห พระ <laughs> กำลังดึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ ก็จะตัดเข้าไปอย่างนี้ จึ๊กนึง อืม แค่นี้อะค่ะ น้องเขาก็ออกมาแล้วแหละ โอ้ นี่เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม ปึ๊ก ก็ดึงออกมาเลยนี่ เราก็จะได้หน่อสวยๆออกมาแล้ว บางอันนะคะ ก็สามารถที่จะดึงปึ๊กปักปึ๊กปักออกมาได้เลยนะคะ ฟุกก็จะไม่ยกยอดหรอก ฟุกอยากเลี้ยงให้เป็นกอนะคะ กอสีชมพู นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม มีหน่อหรือเปล่าเนี่ย ไหม น่าจะเป็นหน่อนะเนี่ย อืม เดี๋ยวก็แทงค่ะ เดี๋ยวถ้าเราชำใหม่นะคะ เราก็แทง ใบเสียฟุกก็จะดึงทิ้ง ไม่ต้องไปเสียดายค่ะ เดี๋ยวน้องเขาก็ออกใบใหม่มาอีกเพียบ คือจันดำเขาแบบต้องยอมใจเขาจริงๆค่ะ เขาไวมากจริง ต้นไหนเป็นต้นหลักล่ะเนี่ย ต้นนี้แหละเนาะ <laughs> เพราะว่าอันนี้คือยาวมากเลยอะค่ะ เนี่ยเง่ายาวมากเลย เลยงงว่าต้นไหนคือต้นแม่ หรือเธอคือแม่ทั้งคู่คะ อย่าบอกว่ารากทั้งหมดนี้คือเธอสองคน <laughs> โอ้โหลืม ที่ด่างเอาไว้นะคะ ต้นไม่ด่างฟุกก็ วางหน้าบ้านเอ่ย ไม่ทีก็โยนเลยค่ะ <laughs> โยนเลย ไม่เก็บนะ ไม่มีที่ โอเคนะคะ แล้วเราก็ได้ โอ้โห จันดำนะคะ ทั้งหมด ห้าต้นนะคะ แบบนี้นะคะ ห้าต้นแล้ว จากหนึ่งเป็นห้านะคะ อืม เดี๋ยวขอไปหากระถางก่อนค่ะ มาค่ะ ฟุกก็ใช้กระถางเดิมนะคะ ใส่หินภูเขาไฟเดิมที่ฟุกล้างแล้วนะคะ เอากาบมะพร้าวสับใส่เข้าไปเลย แม่ก่อน <laughs> ต้นแม่หายนะ นี่นะคะ ต้นแม่ฟุกก็ใส่ลงไปค่ะ นี้ นะคะ เลี้ยงรากน้องให้แบบ กระจุยกระจายไปทั่วๆนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ไม่ล้มนะ โอเค แล้วก็เป็นดินค่ะ ของที่ฟุกผสมไว้อยู่แล้วนะคะ ก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอากาบมะพร้าวสับมาพยุงต้นเขาไว้ค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพอรากเขาเดินนะคะ ก็ ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ไม่ล้ม แต่ว่าช่วงนี้ที่รากยังไม่ ไม่อยู่กับที่นะคะ ก็ ต้องกดเอาไว้สักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่นะ ฟุกก็จะพันนะคะ พันก้านเขาไว้สักหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาค่อนข้างลอยนะคะ นี่ค่ะ ให้น้องเขาตั้งได้ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับต้นแม่นะ แล้วก็รองอีกชั้นด้วยกาบมะพร้าวสับนะ เดี๋ยวเบาๆก่อนอ่า แล้วก็วัสดุปลูกค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ อ่า แบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวสับค่ะ โอเค เดี๋ยวเราฟุกก็ดึงทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขางอกใหม่แน่นอน วัสดุปลูกฟุกก็ใส่แค่ครึ่งตักนะคะ นอกนั้นก็เป็นกาบมะพร้าวสับที่ฟุกแช่น้ำนะคะ จนน้ำใสนะ ฟุกก็แช่ประมาณ สามวัน สี่วันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ หรือวันเว้นวันอะไรแบบนี้ จน จนน้ำเขาใสนะคะ แล้วก็น้ำสุดท้ายเนี่ยใส่ไตรโคเดอร์มา เอาขึ้นมาผึ่งนะ ให้หมาดนะคะ หรือแห้งก็ได้นะคะ พอผึ่งแห้งเราก็เก็บได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ใช้เนาะแล้วเรานะคะก็ได้นะคะ แยกหน่อน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ได้มาหลายหน่อเลยนะ ส่วนต้นแม่นะคะ ฟุกก็เอาไปวางไว้คืนที่เดิมของเขาแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะ น้องจันดำวันนี้ก็เป็นไม้อีกหนึ่งตัวที่อยู่ในดวงใจของฟุกนะคะ ไม่ว่าราคาน้องจะลงมาขนาดไหนนะ แต่ความสวยงามของน้องก็คือตราตรึงใจมากๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟุกนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของฟุกไว้นะ ถ้าดูแลต้นไม้อะไรยังไงนะคะ ก็จะมาแชร์ข้อมูลนะคะ ให้เพื่อนๆได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะมีคำแนะนำนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย